ดีครับใครกำลังมองหาบรามันหัวโล้นนะครับใครกำลังมองหาวัวบรามันหัวโล้นนะครับวัวคู่นี้เป็นวัวบรามันหัวโล้นนะครับเป็นวัวของเสียฉัดนะครับเป็นวัวของเสียเสียฉัด กาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีดูครับลำเนื้อลำตัวดีนะครับวัวคู่นี้นะครับอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เดือนนะครับอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เดือนหัวโล้นด้วยการทำเขานะครับหัวโล้นด้วยการทำเขาขายแพ็คคู่นะครับขายแพ็คคู่ตัวละ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับดูครับ นี่ฮะเสียฉัดเขาซื้อ <coughs> พ่อวัวตระกูล เอส เค มาคุมฝูงนะครับแม่เป็นแม่บรามันธรรมดานะครับแม่แม่บรามันธรรมดามันธรรมดา สูงอยู่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับสูงอยู่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ นี่ครับใครกำลังมองหาแม่บล็อกแม่พันธุ์ไปไว้พัฒนานะครับลองเอาวัวคู่นี้พิจารณาดูครับเนื้อหนังพอใช้ได้นะครับราคาตัวละ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง วัวดีนะครับรับประกันตำหนิเลย ดูครับสวยนะครับ